สวัสดีครับทุกท่านครับ อธิปัตย์บุษบาลครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับ จาก ที่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะฮะ แล้วก็ อยู่ในช่วงของการดูแลผลผลิตในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ทำต้นกล้าต้นพันธุ์ด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมวิธีการ pruning หรือว่าการตัดแต่งองุ่นนะครับ แต่ว่า วันนี้เนี่ยในในรอบนี้ จะมา ทำการ pruning ในกรณีพิเศษ คือ การ pruning โดยที่ไม่ได้สะสมอาหารเลยแม้แต่ครั้งเดียว นะครับ ผมเพิ่งขายผลผลิตหมดไป นะครับ จริงๆแล้วรอบเมื่อกี้เนี่ย ที่ที่คาดการไว้ว่าน่าจะได้ประมาณสักสักห้าร้อยกิโลกรัม นะฮะ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ขายได้ไม่ถึงสามร้อยกิโลด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า ผลผลิตมันไม่ค่อยได้คุณภาพนะฮะไม่มีคุณภาพก็ไม่กล้าขาย ไม่กล้าจำหน่าย ไม่กล้าส่งลูกค้า แล้วก็ต้องขอโทษขออภัย ทุกๆท่านที่ไม่ได้รับผลผลิตนะคะที่สั่งจองไว้ แล้วทางผมเนี่ย ทางสวนเนี่ยไม่ได้ส่งให้นะฮะก็ต้องขอโทษด้วย แล้วก็ต้องขอโทษไปยัง ลูกค้า บางท่านที่ ได้ผลผลิตไปแล้วอาจจะมีหลุดร่วงเสียหายนะครับ เพราะว่า มันมันสุกเกินด้วย ผมปล่อยให้มันสุกจัดเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือตั้งแต่ มีช่วงที่อากาศเย็นๆอากาศหนาวๆแล้วลมแรง ช่วงโน้นนะฮะเมื่อปลายปี แล้วทีนี้ มันทำให้ต้นองุ่นเนี่ยช็อกอากาศทำให้เครียดพอทำให้เครียดแล้วมันหยุดการเจริญเติบโต นะครับ ใส่ปุ๋ยก็ไม่มีผลใส่น้ำให้น้ำอะไรก็ไม่มีผลฉีดพ่นทางใบก็ไม่มีผลเพราะว่า ใบมันเป็นแบบเนี้ย นะฮะแล้วมันก็แห้งแล้วก็ร่วงทิ้ง ฉะนั้นเนี่ย ในในเมื่อมันไม่มีใบถูกไหมฮะ ผลผลิตมันก็เลยไม่ได้ คุณภาพตามที่เราตั้งใจไว้นะครับอาจจะมีบางต้นอาจจะมีบางพวงที่ได้แต่ว่าส่วนมาก ก็หลายๆพวง นะฮะก็เสียหายไปไปเยอะพอสมควรในเรื่องของผลผลิตนะครับ ก็ เก็บมาแปรรูป นะครับทำได้หลายๆอย่างจริงๆแล้วไม่ได้ทิ้งสักลูกเลยนะ เพียงแต่ว่าเอาขายผลสดไม่ได้ ลูกมันอาจจะนิ่มแล้วก็ไม่แข็งไม่กรอบตามปกติเนี่ยพัน เอส สี่สิบแปด พันเนี้ยที่แปลงนี้นะฮะ เป็นองุ่นที่ลูกโตลูกแข็งลูกกรอบนะครับหวานจัดเลย แต่ว่ารอบที่ผ่านมาเมื่อกี้อาจจะ อาจจะไปไม่ถึงอย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ด้วย ต่อเนื่องคือจากการที่มันไม่มีใบหรือว่าใบมันมีน้อยเนี่ยใบมันร่วงนะครับ ฉะนั้นเวลาผมจะสะสมอาหาร มันก็เลย ไม่น่าจะเกิดประโยชน์นะครับฉะนั้นเนี่ยผมจะก็เลย จะตัดสั้นเลย นะฮะ ตัด reset ใหม่ ซึ่งตามปกติที่ผมวางแผนไว้เนี่ยเห็นไหมผมปลูกผมปลูกห่าง ปลูกห่างระหว่างต้นนะครับจากต้นนี้ถึงต้นนี้สามเมตรครึ่ง นะฮะ ตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดว่า ตัดรอบแรกตัดยาวใช่ไหมฮะ ตัดยาวแล้วก็มาตัดยาวอีกแล้วก็มาตัดยาวอีกสักสามรอบ ตัดยาวสักสามรอบแล้วค่อยมา reset สั้นๆสองตา อันนี้คือที่ผมวางแผนไว้ที่ผมตั้งใจไว้นะครับ เหตุผลคือถ้าตัดยาวมันจะมีลูก ถ้าตัดสั้น ผลผลิต มันอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือไม่ออกเลยนะฮะซึ่งตอนนี้เป็นเป็นหน้าฝนหน้าร้อน หน้าร้อนอากาศร้อนมากเนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยการสะสมอาหารมันจะไปสะสมอยู่ที่ไกลๆถ้าตัดสั้นก็มีโอกาสที่จะได้ผลผลิตน้อยมากหรือไม่ได้เลยนะฮะ แต่ก็ต้องจำยอม เพื่อที่จะ ทำการ reset กิ่งใหม่นะฮะตั้งต้นใหม่เอาพูดง่ายๆนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ผมตัดไปแล้วเมื่อเมื่อสักครู่นี้นะครับ เห็นไหมฮะ ผมตัดสองตาหมดเลย ตัดสองตาไล่ตัดสองตา แล้วก็มีบางต้นที่ กิ่งมันยังสวยอยู่ผมก็เลยลองตัดยาวดู นะครับ อันเนี้ยจริงๆแล้วผมก็ กะว่าจะตัดสั้นนะเพียงแต่ว่า ลองลองดูเฉยๆว่ามัน มันจะมีดอกไหมเผื่อมันมีดอกนะฮะตัดยาว จริงๆแล้วก็คือกิ่งเก่านะ อันเนี้ย จริงๆแล้วก็คือกิ่งเก่า กิ่งที่เคยตัดผลผลิตไป รอบนั้นผมตัดอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ล่นระยะลงมาอีกนะครับ เพราะว่าดูตาเขาก็ยังยังโอเคอยู่ แต่อย่าเพิ่งไปหวังนะฮะ เพราะว่ามันเป็นกิ่งเก่าจริงๆแล้วถ้าเป็นกิ่งเก่าแบบเนี้ยจะต้องตัดสองตา ตาที่หนึ่งตาที่สองเนี่ยฮะก็คือตัดตรงนี้ สองตา เหมือนอย่างเช่น เหมือนอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะ ไอ้อย่างเงี้ยตัดสองตาสองตาเห็นไหมครับ เพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งใหม่ โดยที่ผมอะผมไม่ได้สะสมอาหารผมรู้ว่า มันมันคงไม่ได้ผลผลิตหรอก นะฮะแต่ตัวนี้ก็มีความหวังเล็กๆเผื่อมันได้ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะฮะ สมมติว่ามันไม่ได้จริงๆหลังจากนับวันนี้ผ่านไปสักสิบห้าวันจะจะรู้ผลว่ามันจะมีดอกหรือไม่มีดอก ถ้ามันไม่มีผมก็จะมาไล่ตัด reset ใหม่ให้มันเป็นสองตานะครับเพื่อที่จะให้มันทันกันกับ กับต้นพวกนั้น นะฮะ นี่คืออ วิธีการที่ผมทำนะแล้วก็เอามาแชร์ให้กับทุกท่านได้ได้รับชมด้วย นะครับ อย่างเช่นต้นนี้เนี่ยกิ่งมันไม่สวยเห็นไหมฮะ ถ้ามันไม่สวยก็คงต้องตัดสั้น ตัดสั้นก็คือสองตาอย่างอย่างเช่นตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้ก็ตัดนี้ อย่างเงี้ยครับ ก็ตัดสองตาไปอย่างนี้ นะฮะ แต่ถ้า ถ้าไปเจอต้นไหนอย่างต้นนี้ ต้นนี้ผมก็อาจจะ ใช้วิธีการตัดยาวชั่วคราวก่อน เห็นไหมฮะไอ้กิ่งเนี้ย กิ่งเนี้ยมานี่ ตานี่ก็ยังสวยอยู่ แต่ก็เป็นกิ่งเก่านะครับเพราะว่าเนี่ยกิ่งใหม่มันจะอยู่ตรงนี้กิ่งที่หนึ่งกิ่งที่สอง เห็นไหม อันนี้คือกิ่งเก่า แต่ผมจะตัดกิ่งเก่าโดยที่ล่นลงมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่า กิ่งเนี้ยมันไม่ มันไม่ออกดอกมันออกแต่ยอดผมก็จะมารีเซ็ตใหม่ ซึ่งจะมาตัดตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ อันนี้อันนี้ทดลองดูนะครับ อย่างเงี้ยครับ เห็นไหมตาเขายังสวยอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นกิ่งเก่าแต่ตาก็ยังสวยอยู่นะฮะ ผมก็จะไล่ตัดไปอย่างนี้ นะครับ โอเค หลังจากที่ห่างหายกันไปนานก็มาทักทายนะครับ มาให้กับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับมาแชร์ สวนองุ่นแปลงนี้ ที่ทุกคนทุกท่านแล้วก็หลายๆท่านได้ติดตามนะฮะ ไม่ได้หนีห่างไปไหนนะครับ ก็อยู่นี่แต่ว่าบางทีมันไม่มีเวลา เพราะว่าตัวผมเองเนี่ย ต้องต้องทำทุกอย่างเลยเพราะว่าไม่มีคนสวน เจ้าของสวนก็คนคนคนเดียวนะครับ คนงานก็คนคนเดียวนะฮะทุกอย่างก็ต้องทำเอง นะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างบางทีไม่มีเวลาดูแลก็ปล่อยปละละเลยกันไปบ้าง นะครับ ถึงแม้ว่ากายจะห่างจากสวนแต่ใจพะวงหาอยู่ตลอดเวลาเลย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ให้กำลังใจกับทุกท่านนะครับ นะฮะมือใหม่มือเก่า นะครับทุกคนก็ต้องสู้ ทุกวันนี้นะฮะไม่ได้สู้แค่ในเรื่องของผลผลิตในเรื่องของ อ่าต้นองุ่นด้วยนะครับ เกษตรกรทุกคนทุกท่านจะต้องสู้กับ ภัยธรรมชาติด้วย ซึ่งมันเริ่มจะโหดร้ายขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี นะฮะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องให้กำลังใจกัน นะครับ พร้อมกันนะครับจับมือแบ่งแชร์ประสบการณ์กัน แล้วก็สู้กันต่อไปนะครับให้กำลังใจกับทุกท่านครับ อธิปัตย์บุษบาลครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ